ตอนนี้ครับ เฮาก็ได้ย่างมาครึ่งทางจักหน่อยแล้วนะครับ บ่ค่อยหมานปานใดครับมื้อนี้ มันบ่ค่อยมีคนเก็บหลายครับ ค่อยมีปานใด ไปครับ ย่างต่อไปครับผม แต่ว่าคันถ้าเป็นกลางคืนนี่ น่าจะหลายกว่านี้ครับ กลางคืนเอามาไต่ครับ คันฝนตกใส่ใหม่ๆนี่ แฮ่งออกหลายกว่านี้ นี่ฝนบ่ตกมาสองสามมื้อแล้ว เอาลอง ก็ลองย่างใส่นำโพนเบิ่ง มาสิออกนำโพน โพนเห็ดกอไข่ โอ้ย ยุงก็กัดเลยนี่ ไปครับ ย่างต่อไปครับ นี่ครับ พ้อแล้ว เห็ดแดง บ่รู้ว่าทางอื่นเขาเอิ้นเห็ดหยัง แต่ว่าทางบ้านผมเขาเอิ้นเห็ดแดงแบบนี้ นี่ครับ ย่างประมาณ 2 โล พ้อดอกหนึ่ง นี่ครับ เห็ดแดงครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ดอกนี้เริ่มที่เน่าแล้วครับ แมงจั่วมัน ไปครับ ต่อไป ที่มันออก มันออกเป็นป่าเนี่ย ถ้าพวกเพิ่นมาเก็บ ผู้เพิ่นเก็บได้ เพิ่นรู้จักหม่อง เพิ่นสิย่างใส่ย่างใส่เลย เพิ่นรู้หม่องมัน เคยออกหม่องใดเพิ่นก็ไปหม่องหั้น ผมบ่ค่อยได้มาเก็บ ผมย่างทั่วจักหน่อย อุดมสมบูรณ์ดีครับ ป่า ไปครับ ย่างต่อไปครับ นี่ พ้อแล้วครับ เห็ดปลาไข่ครับ เดี๋ยวนี้ อ๋อ ดอกนี้งามอยู่ งามอยู่ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ ทางบ้านเอิ้นว่าจั่งใดครับ คอมเมนต์ได้ครับ ใต้คลิป ครับ ลองเคลียร์เบิ่งก่อน ถ้ามันมีหมู่ เคลียร์มันให้นะ เดี๋ยวเอาเสียมมา ก้มต่ำจักหน่อย แต่ก็บ่แนะนำให้ก้มต่ำนะครับ เพราะมี ถ้าเดี๋ยวมีงูมีขี้เข็บจั่งซี้ สิใช้เสียมสิดีกว่า เสียมสิดีกว่า ไปครับ ย่างต่อไปครับ ย่างไป ตกหลุมพี่น้อง ผู้ใดมาก้นไว้ หยังบ่ถม มันมาหาก้นพวกแมงเม่า มันบ่ได้ถม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ช่องยูทูบผมเพิ่งเฮ็ด เบิ่งกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ ผมมีกำลังใจเฮ็ดต่อไป เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับนี่แหละครับ วิถีชาวบ้านเฮา ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เสียงเพิ่นทางพุ้นก็มี คนเก็บหลายเลยพี่น้อง เก็บหลายคัก เอาเนาะ เพิ่นเสียงเพิ่นมาเก็บคือกัน หลายครับทุน เสียงเอิ้นกันเต็มดงอยู่ ไป เฮาเก็บไปพอเฮา นี่มาครับ โอ้ พี่น้อง สิใส่ขี้ดินไว้ เพิ่นเคลียร์ความหักเน่าแล้วเหรอวะ เน่าแล้ว เอาไว้นี่ละ ป่าก็อยากสิหกจักหน่อย แม่นบ่น่ะ โอ้ย บ่แม่น ใบไม้ตัวน่ะ ไปครับ ย่างต่อ เดี๋ยวผมสิตัดตอนนั้นได้เบิ่งอีกนะครับ ตัดตอนได้เบิ่ง ก็ไข่พี่น้อง ไข่ครับ เคี่ยวนิดหน่อย เพื่อนอีก ไปครับ หาไม้ครับ เห็ดแดงครับ ย่างไปเรื่อย อ่ะ พอแล้ว เห็ดแดงคือเก่าครับ เห็ดแดง ไปครับ ย่างเข้าไปอีก เริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้อง ว่ากันเพราะว่าพ่อเห็ด เห็ดหยัง ใส่
นี่หาว่ามีคนนี่เสือค่ะ
ก็ไข่ <laughs> หาต่อไป เคลียร์เบิ่ง คันมันออกใกล้ๆ กันแสดงว่ามันสิมี ถ้าใครถือเสียมเนาะ พ่ออีกแล้วครับ น้องสาวพ่อ
อายตาบอดครับ
<laughs> เฮ้ย <laughs> บ่เห็นเนาะ เอามือส่วนเอาก็ได้ดอก
นี่กัน นี่กันสองอันนี้ใช่ไหม
อีกค่อยหน่อย
นี่นะ
ปล่อยไว้ปล่อยไว้ <coughs> เอาแนวถมไว้ พ่อหน่อยๆแนวถมไว้มื้อหน้าเฮาเบิ่งตะ แต่เฮาว่าบ่เหลือดอก
ออกมึง ว่าไม่ให้ไป
พาพี่น้องไปเก็บเห็ด ย่างไป เอ้า นี่ดิ เห็ดกบไข่ครับ โอ้เจ้าสิได้ดอก เห็ดกบไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่ ของแท้เนาะ นี่ครับเห็ดไข่ เดี๋ยวแป๊บน้อยแล้ว นี่ครับพี่น้องครับอีกดอกหนึ่งครับ แต่มันออกมันจะออกใกล้ๆกัน มันออกมันออกใกล้กันครับ เคลียร์มึงหน่อยครับเคลียร์มึงหน่อย มึงหลังคางมัน เชื่อมสินี่ เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง เขาบอกเสียมมานำปวดหลัง ไปครับ เข้าไปครับ ฮะ ออกหลายอยู่เด้ครับแต่ว่า คนหลายจักหน่อย ก็เลยมีห่างๆ ก็ต้องย่าหาเบิ่ง แม่นเห็ดอีหยังวะ บอกไงเด้
ไม่ตายเหยียบ
แม่นกินบ่ได้
แต่มันก็ยางนำมา
ว่าพ่อแม่เห็นบ่นี่มันก็มาเก็บกัน
มาเหมือนกัน
ให้ไปเบิ่งเพิ่น ใส่ของเจ้า แม่
อยู่มันบ่ได้เคลียร์แบบนี้
ตัวตามาสมอ
นี่อันหนึ่ง
เนี่ยหน่อยๆ
มันก็เสีย
โอ้ยเสีย
สุกลูกไม่ถึงโศกเฮ็ดอัน
มึงเล่าเคลียร์ มึงเพิ่นเคลียร์
เฮ็ดหัก
มันก็เสียขึ้นเมื่อกูออกไปเรื่อย บางนัดมันยางกว่านี้ก็บักตาเห็นบ่
เห็นแต่มอไซค์
กูถ่าสู้ด้านออกมาแล้วกูก็หนีออกมาก่อน
ยางน้ำก้นบ่อยู่ก็ได้
เอาไปเรื่องหลายตัว
มึงไปเคลียร์นี่
ยางบวบว
ครับเดี๋ยวนี้เฮาขอทำนี่สักก่อน
หมาก็อยากเหียนะคะ
กลับบ้านแล้วไปพอไปซุปหนึ่งอยู่ ไป ครับก็ปิดคลิปไปทำนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ